สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวบอกว่านิพิฏฐ์กางกฎหมายสอนเศรษฐาฟันธงเรื่องร้ายแรง เนื้อหาใจความนะครับนายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ครับ ประเทศเนี่ยปกครองโดยกฎหมายนะครับ ไม่ได้ปกครองโดยรัฐบาล มันมีหลักอยู่ว่า ประเทศปกครองโดยกฎหมาย ไม่ได้ปกครองโดยรัฐบาลเพราะว่ากฎหมายเนี่ยอยู่เหนือรัฐบาลรัฐบาลจะทำอะไรที่ผิดกฎหมายไม่ได้นะครับ การที่นายกรัฐมนตรีไปพูดถึงเรื่องการแต่งตั้งนายตำรวจระดับผู้กำกับ ในทำนองว่าสสที่ฝากมาบางคนเนี่ยอาจจะสมหวังหรือบางคนอาจจะผิดหวัง กรณีแบบนี้รัฐธรรมนูญมาตรา 185 วงเล็บ 3 บัญญัติเอาไว้ชัดเจนครับว่าห้ามก้าวก่ายแทรกแซงการแต่งตั้งข้าราชการ บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะ ทำไมตำแหน่งระดับนายกรัฐมนตรีไม่มีอำนาจที่จะไปแต่งตั้งหรือว่าขอให้ใครเนี่ยเป็นผู้กำกับนะครับ อาจจะมีบางคนสงสัยนะครับคืออย่างนี้ครับ ตามรัฐธรรมนูญและการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยนายกรัฐมนตรีกับรัฐมนตรีแต่งตั้งข้าราชการได้ในระดับปลัดกระทรวงและอธิบดีเท่านั้นนะครับ พระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติเนี่ยนายกรัฐมนตรีก็มีอำนาจเพียงแค่การเสนอชื่อ ผู้ที่คาดว่าจะดำรงตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเท่านั้นแหละครับตำแหน่งอื่นเนี่ยนายกเข้าไปยุ่งไม่ได้นะครับ สมัยผมเป็นสส มีถนนที่หัวสะพานแห่งหนึ่งในอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุงชำรุด ชาวบ้านที่ขี่มอเตอร์ไซค์และมอเตอร์ไซค์ล้มตกลงไปในคลองแล้วก็เสียชีวิต ผมก็ทำหนังสือให้ทางหลวงชนบทพัทลุงเนี่ยให้ไปซ่อมหน่อยเขาก็ไปซ่อมให้ด้วยความรวดเร็ว สำเนาหนังสือของผมเนี่ย ปรากฏว่าตกไปอยู่ในมือของนายสุนัยจุลพงศธรสสนครสวรรค์ สุนัยเขาก็กล่าวหาว่าผมเนี่ยไปแทรกแซงการทำงานของส่วนราชการแล้วก็เอาเรื่องนี้แหละครับไปอภิปรายกันในสภา บอกว่าจะส่งเรื่องนี้ไปที่ศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้ถอดถอนผม บังเอิญมันเกิดการยึดอำนาจซะก่อนนะครับคุณสุนัยเนี่ยโดนคดีมาตรา112แล้วลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศเรื่องนี้เลยยังไม่ได้ไปยื่นกับศาลรัฐธรรมนูญ นายกรัฐมนตรีอาจจะเชี่ยวชาญเรื่องการบริหารธุรกิจ แต่ว่าการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยมันยุ่งยากและมันก็ซับซ้อนกว่านั้นมากนะครับต้องยึดหลักกฎหมายเป็นหลักเท่านั้นแหละครับเรื่องที่นายกรัฐมนตรีพูดถ้าเป็นเรื่องจริงเรื่องนี้เรื่องร้ายแรงแน่ๆครับ